วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดู อาการขององุ่นที่ขาดสารอาหารนะครับ ต้นนี้ ดูอาการแล้วน่าจะขาด ไนโตรเจนนะครับ เพราะต้นของเขาแดง แล้วใบจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ และลักษณะใบบางๆนะครับ ตอนนี้เราได้ พ่นปุ๋ยเกล็ด สามสิบ ยี่สิบ สิบ เพื่อช่วยเสริม ไนโตรเจนให้เขา พร้อมทั้งหว่านยูเรียเข้าไปก่อนแล้ว พ่นอาหาร เสริม ของพืชซึ่งเป็นชนิดอาหารรวม ลงไปได้สองครั้ง อาการก็ดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันขาดไนโตรเจน และอาการ ขอบใบ เป็นสีออกน้ำตาลนี้น่าจะขาดแมกนีเซียม เราก็เลยพ่น สารอาหารรวมไปให้เขา ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ ทั้งหมดที่ปลูกไว้สิบกว่าต้นก็ มีอาการไม่ดีอยู่สามต้นครับ ต้นนี้ก็เช่นกัน ตอนนี้เราก็พ่น ยารักษา ไม่ใช่ยานะครับ สารอาหารรวม อาการเขาก็ดีขึ้น อีกสัก สิบกว่าวัน ก็น่าจะรู้ว่าเขาจะหายหรือไม่ นะครับ อีกสิบวันเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆ หลังจากคลิปที่แล้วเรามาถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็เป็นวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครบสิบวันพอดีที่เรา แก้ไขปัญหาองุ่นขาด ธาตุอาหารรอง ดูอาการ ดีขึ้นน่าจะรอดแล้วครับแตกใบอ่อนได้แล้ว ตอนนี้อามถึงค้างเรียบร้อย ดูสีใบก็ดีขึ้น มาดูต้นที่สองครับ เพราะเที่ยวก่อนเราแก้ปัญหาไปสามต้นที่มีปัญหาอยู่ เที่ยวก่อนต้นนี้ ยอดเพิ่งแตกแค่นี้นะครับตอนนี้ยาวไปแล้ว ยอดเดินดีแล้วครับ น่าจะแก้ปัญหาประสบความสำเร็จ นี่ต้นที่สามนี่พันธุ์ คาร์ดินัน เห็นไหมครับแตกยอดหมดแล้วเดินยอดยอดเดินดีแล้วครับ หลังจากเราพ่น ธาตุอาหารรวมให้เขา ป้องกันการขาด ธาตุอาหารรอง เราไม่แน่ใจว่าขาดธาตุอาหารอะไรแน่เลย ฉีดธาตุอาหารรวมเข้าไป แต่เมื่อเมื่อเช้าสักครู่นี่ฮะ มาเจอปัญหา ต้นองุ่น เป็นลาดำขึ้นที่ต้น ยังไม่รู้วิธีแก้เลยตอนนี้เอา ปูนแดงมาทาก่อนครับนี่ครับสีที่ นี่คือปูนแดงที่เรามาทา ผมทาตั้งแต่ข้างบนนี่เลยครับแต่ตอนนี้ยังไม่แห้งสนิทดี เดี๋ยวถ้า ได้ผลเป็นประการใดก็จะถ่ายคลิปให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าปูนแดงแก้ปัญหาลาดำได้หรือเปล่านะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ครับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แล้วครับ แจ้งถึงปัญหาที่เราแก้ไขการ ขาดธาตุอาหารรองขององุ่นนะครับ ก็ ประสบความสำเร็จดีครับ แตกยอดใหม่เยอะเลยครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ